มาแล้วครับมีดอีโต้ใหญ่ๆยาวๆหน้าตัดกว้างๆครับ เป็นอีโต้ของช่างยันครับยันแหนบแท้ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบรถสิบล้อนะครับ ที่ราคาถูกที่สุดครับ ของดี ของใหญ่ของยาว ราคาแค่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับ ยังไม่พอนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนี้รวมค่าส่งและเก็บเงินปลายทางเรียบร้อยเลยนะครับอ่า ใครที่ต้องการแหนบแท้ๆไม่พอนะเป็นแหนบรถสิบล้อด้วยครับ มาดูครับรายละเอียดโดยรวมครับดูว่าใหญ่ ยาวแค่ไหนมาดูครับ ใครที่เห็นของจริงจะรู้เลยว่าโคตรคุ้มครับ เก็บงานดีมาก ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด นิ้ว อีกนิดเดียวจะ สิบสอง ความกว้างอยู่ที่ สาม นิ้วเนี่ยหน้าตัดตรงนี้ครับกว้าง สาม นิ้ว ใหญ่มากนะแล้ว body นะไม่ได้ทื่อๆนะครับดูครับหลังแอนนิดๆท้องหย่อนหน่อยๆเอาไว้รับคมไม้ นะ นี่เอาไว้รับกับหน้าไม้ เวลาลงน้ำหนักไปนะครับถ้าตัวนี้ตัดตรง รับน้ำหนักมันจะไม่ค่อย ใช้งานไม่ค่อยสนุกดีกว่าพูดกันตามตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังแอนนิดๆท้องหย่อนหน่อยๆนี่แหละครับ ถึงจะเป็นมีดอิโต้ที่แท้จริง มาดูครับ ยาว สิบเอ็ดจุดแปด กว้าง สาม นิ้วสันมีดหนา หก หก มิลครับ หนา หก มิล ด้ามจับเป็นด้ามจับไม้เนื้อแข็ง ปอกคอกันวาไนท์ตัวนี้คือปอกคอนะครับปอกคอกันวาไนท์ การด้ามแตกนั่นแหละครับ ใส่ด้ามด้วยคลั่งช่างยันเขาใส่คลั่งแต่ใส่แบบล้นๆดูกันใกล้ๆเห็นรอยข้างเงาๆสีดำๆตรงนี้ไหมครับใส่จนล้นขึ้นมานะ ยัน แหนบแท้ติดตรงนี้โลโก้ดูการเก็บงานครับดูการปัดคม ปัดคมดูดูดูมุมนี้ครับเห็นไหมครับ คมบางแต่ไม่ได้บางมากแบบคมแบบนี้กำลังใช้งานสนุกดูดีๆครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับกำลังใช้งานสนุก แล้วจะมีเต้ารับเห็นตรงมุมองศาตรงนี้ไหมครับ จากคมมีดขึ้นมาอีกประมาณสัก หนึ่งเซนตรงนี้จะนูนๆนิดๆเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้จะนูนๆนิดๆเนี่ยนูนๆนิดๆเขาเรียกว่าเต้ารับ เวลาเรา ส่วนนี้แทรกเนื้อไม้เข้าไปเนี่ยมันจะมีตัวนี้รับไว้ ทำให้คม บินไม่บินง่ายอ่า เนี่ย เซฟคมไม่ให้มันบินง่าย เปิดคมมาดีนะครับเนี่ย ลองเอารูปดู รูปเนี่ยวันนั้นรูปเห็นไหมครับ ตรงนี้เลย <laughs> เนี่ยรูป มันดูดมือตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยครับ เนี่ย ดูดมือ นี่ ราคาแค่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะ พร้อมส่งและเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับเนี่ย ใครสนใจนะครับ ทักทายนะตีมาได้นะครับ แอดไลน์ใต้คลิปทักทายมาได้ อ่ะ วันนี้ขอจบการรีวิวเป็นเท่านี้ก็สวัสดีครับ